สวัสดีค่ะ ครัวเม่อังวันนี้มาเสนอเมนูตำซั่วขนมจีนเส้นแห้งนะคะ ใช้ขนมจีนเส้นแห้งไปลวก ต้มผสมกับผักสดและเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ใช้เหมือนส้มตำปกติค่ะ แต่ว่าไม่มีเส้นมะละกอหรือเส้นหมักหุ่งนะคะ ก็เลยจะกลายเป็นตำซั่วค่ะ กรรมวิธีเราจะเริ่มดัง
อีดอกไปสั่งป้าหน้าปากซอยอ่ะสั่งเหี้ยอะไรไม่รู้ได้อีกอย่างหนึ่งป้าบอกไม่หวานนะอีป้าควักน้ำตาลเหมือนเดิมปกติเลย เออจ้ารู้แล้วจ้าลูกแต่ควักเหมือนเดิมปกติ ป้าหนูไม่ใส่ชูรสนะใส่ชูรสเป็นกระบวยเลยอีดอกนึกว่ากูไม่เห็นเหรอกูเห็นแล้วกูซื้อไหมกูแดกไหมกูก็แดกเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกกูใครจะรับผิดชอบป้าฮะอีสัตว์ อีดอกไปสั่งป้าหน้าปากซอยอ่ะสั่งเหี้ยอะไรไม่รู้ได้อีกอย่างหนึ่งป้าบอกไม่หวานนะอีป้าควักน้ำตาลเหมือนเดิมปกติเลย เออจ้ารู้แล้วจ้าลูกแต่ควักเหมือนเดิมปกติ ป้าหนูไม่ใส่ชูรสนะใส่ชูรสเป็นกระบวยเลยอีดอกนึกว่ากูไม่เห็นเหรอกูเห็นแล้วกูซื้อไหมกูแดกไหมกูก็แดกเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกกูใครจะรับผิดชอบป้าฮะอีสัตว์ อีดอกไปสั่งป้าหน้าปากซอยอ่ะสั่งเหี้ยอะไรไม่รู้ได้อีกอย่างหนึ่งป้าบอกไม่หวานนะอีป้าควักน้ำตาลเหมือนเดิมปกติเลย เออจ้ารู้แล้วจ้าลูกแต่ควักเหมือนเดิมปกติ ป้าหนูไม่ใส่ชูรสนะใส่ชูรสเป็นกระบวยเลยอีดอกนึกว่ากูไม่เห็นเหรอกูเห็นแล้วกูซื้อไหมกูแดกไหมกูก็แดกเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกกูใครจะรับผิดชอบป้าฮะอีสัตว์
หลังจากตำเสร็จเราจะคนเพิ่มนิดหน่อยนะคะ เราจะไม่ตำจนเส้นจะเละนะคะ เราจะมาคนเพิ่มนะคะ เราจะตำพอให้มะเขือกับเส้นเข้ากันนิดหน่อยนะคะ เพื่อคงความเส้นของเขาไว้ให้เป็นเส้นดีนะคะ เขาจะได้น่าทานน่ากินไม่เละนะคะ ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ